เดี๋ยวแยกเป็นห้ากับเก้านะครับแยกเป็นห้ากับเก้า มาครับเชิญ ห้าฝั่งขวาเก้าฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้มาสามคนนะของน้องพงศักดิ์ลายบุตรศรี อืม เออวันนี้ภาพสวย ฟับ แล้วก็เดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถนะเดี๋ยวไปถ่ายเตรียมพวงมาลัยเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอเคอ่าได้ตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวมองกล้องนะครับมองกล้องนะ ครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์แบบนี้ครับแบบนี้โอเคครับผมหนึ่งสองครับหนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาลงค้างไว้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คันนี้เป็น เอฟ อาร์ อาร์ น่าจะเป็นสองร้อยสิบนะช่วงยาว โอ้ไปบงการ ได้แล้วครับ อันนี้ดอกดาวเรืองแล้วก็กล้วยไม้นะคะใครจะไหว้ ครับ มาใครจะไหว้เอ่ย ให้คุณป้าไหว้เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ กุญแจรถจะอยู่ที่พานนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไต่เรื่องเก้าอี้ให้ โอเคครับ ก็ไปนั่งเลยเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปกันถือถือพานให้ก่อน
ทำไมออกก็ ทำไมอย่างนี้เนาะดีมากเลยเนาะ
โอ้ดีมากเลยครับผม
นำโชคค่ะ
คุณป้าอธิษฐานเลยนะครับ
ค่ะ นำโชคอธิษฐานขอให้ขอให้บุญขอให้ฝนตกอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเถิด
ส่วนคันนี้นะเป็นรถทดสอบก็จะเอาไปงานเบียร์พร้อมพงษ์ตอนเย็น เสร็จหรือยังครับอธิษฐานเสร็จหรือยังเอ่ย
อธิษฐานเลยขอให้พวกนี้
อัด
ค่ะ
อธิษฐานยังอธิษฐานมาร่วมกันนะ
อ๋ออธิษฐานแล้วค่ะหนูอธิษฐาน
อ่าอธิษฐาน
เราเห
แล้ว
แล้วใช่ไหม
รอ
ค่ะ
โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วก็
อยากจะเป็นสุขอีกค่ะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยเอาแขวนตรงนี้ครับที่เป็นพวงแขวนตรงนี้
อ่ะเอาน้องน้องถือ
ถึงไหมถึงไหม
ป้าแขวนเลย นี่ไงแขวนตรงนี้ค่ะ
ให้ป้าแขวนอ่ะอ่ะหนูถือก่อน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวไต่ถือพานให้ก็ได้ครับมา
อาจารย์
เชิญครับมา อ้าว นี
โอ้ยส่วยงามมากค่ะสวยงามมากค่ะ
สวยงามครับสวยงาม แล้วก็ที่เป็นช่อเอาวางไว้ด้านหน้าครับด้านหน้าแถวๆนี้ครับเนี่ย
แล้วหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเอาเอาเดี๋ยวไต่ถือพานเองไม่เป็นไรครับเอาเฉพาะช่อออก โอเคครับผม
อ่าเอาลูกเอา
เอาเพิ่ม
เลยน้องให้ยาลงได้แล้ว
เอาไว้ตรงนี้เลยครับนี่อันนี้ได้ดอกกล้วยไม้เลยนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่
กล้วยไม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับทำอะไรก็จะได้เป็นเรื่องกล้วยๆหาเงิน
้ กล้วยกล้วย
ค่ะสาธุ
หาทองก็เป็นเรื่อง
กล้วยไม้
ค่ะ
กล้วยๆ ครับแล้วก็ดอกดาวเรืองด้วยอันนี้ก็เจริญรุ่งเรือง
ดาวเรืองกล้วยเรืองเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขรวยรวย
ครบเลยวันนี้ครบเลย
รวย
แก้เคล็ดครบเลย
จ้า
แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายอันนี้ให้พี่ต่ายเพิ่มเติมตรงไหนไหมวันนั้นที่เราคุยกันยังไม่ได้แนะนำตรงไหนบ้างฮะ
ให้ให้ย่าลงก่อนเนาะ
เดี๋ยว
ลงก่อนก็ได้ครับ
อ่ะสงสัยอะไรถามพี่แทน
ท่านอาจารย์ผมฝากผ่านทองนิเวศผมนิดนึงท่าน พวกกดสตาร์ทได้ไหม
ลืม ยังไม่เคยลองค่ะอาเชิญค่ะ
สตาร์ทลองดู ครับกุญแจกุญแจตัวนี้นะครับกุญแจตัวเนี้ย อ่าล็อกประตูปลดล็อกมันก็ปกติแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นครึ่งวงกลมมันเนี่ยมันจะมีครึ่งวงกลมข้างบนเนี่ย เวลาที่เราต้องการสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทหมายถึงว่าถ้าเราจอดตากแดดอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ห้องโดยสารมันร้อนต้องการสตาร์ทไว้ก่อนแต่ว่ากุญแจต้องอยู่ห่างจากตัวรถไม่เกินยี่สิบเมตร วิธีก็คือกดล็อกประตูหนึ่งครั้งแล้วก็กดตัวเนี้ยค้างไว้ ประมาณสักสองวิแล้วมันก็จะสตาร์ทเครื่องแต่ว่าถ้าเราเปิดประตูปุ๊บมันก็ดับคืนเราต้องสตาร์ทใหม่ ครับนั่นแหละ ตัวนี้เวลาที่เราเดี๋ยวไปไต่ ปุ่ม push start ถ้าเรากดตัวนี้สองครั้งนะครับ มันจะเป็นการใช้ไฟภายในตัวรถเฉยๆ แต่ว่าถ้าเราเหยียบเบรกด้วยเนี่ยมันจะเป็นการสตาร์ทนะ ครับตัวหน้าจอ ตัวหน้าจอตัวนี้เวลาจะเชื่อมต่อบลูทูธมันจะมีตัวฟันเฟืองอยู่ครับเนี่ย แตะเข้าไป แล้วทีนี้เราแตะตัวฟันเฟืองเนี่ยมันจะมีมันจะมีการตั้งค่าระบบต่างๆเยอะเลย นะครับอย่างเช่นพวกนี้ด้านบนก็จะเป็นภาษาเราก็กดเข้าไปเห็นไหมมันก็จะมีเลือกภาษาอังกฤษภาษาไทยแต่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับเราก็กดรูปหมายเอ่อเครื่องหมายย้อนสอนกลับมานะครับทีนี้ถ้าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธก็แตะบลูทูธ เพิ่มอุปกรณ์ สั่งให้เขาค้นหาอุปกรณ์ หลังจากนั้นเราก็เปิดเปิดตัวบลูทูธของเรานะครับพอเจอปุ๊บเราก็แตะเชื่อมต่อ แค่นั้นแหละ แล้วก็ตัวแอร์ตัวแอร์นะครับตัวนี้ปิด ถ้าเปิดก็ตัวนี้ก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้ ถ้าเราตั้งเป็น auto นะครับ ถ้าอุณหภูมิยี่สิบสามคือเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยคือเดี๋ยวเขาจะปรับพวกแรงลมพวกอะไรเอง แต่ว่าถ้าสมมติเราชอบปรับเองก็แตะตรงพัดลมก็ได้ คือก็มาปรับอุณหภูมิหมดเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้น อุณหภูมิมันจะแยกซ้ายแยกขวาได้ กับตัว Dual ขึ้น แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันหายไปอุณหภูมิก็จะเท่ากัน ถ้าสมมุติว่า อุณหภูมิภายนอกตัวรถมันเย็นใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราอาจจะเปิดแอร์สักยี่สิบห้า ยี่สิบสามองศาแต่ว่าถ้ามันมีลมอุ่นๆออกตรงช่องแอร์เนี่ย อันนี้ปกตินะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีฮีเตอร์ด้วย
ตัวนี้ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ตัวเกียร์เกียร์อัตโนมัติเคยขับไหมครับ
เคยค่ะ
เคยเนาะตัวเกียร์เนาะตัว P R N D ก็คือปกติเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนเกียร์ไปด้านขวาใช่ไหมครับ เลื่อนเกียร์ไปด้านขวามันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ เราต้องโยกคันเกียร์เอง แล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาที่มันจะมีรูตรงนี้รูอ่ะ ซึ่งกุญแจเนี่ย ตัวกุญแจเนี่ย มันจะมีสลักให้ถอด ใช่ไหมครับตัวเนี้ย มันจะมีลูกลูกกุญแจอีกด้านในอีกทีหนึ่งนะ
อืม
ครับก็คือมันจะมีสลักเป็นตัวเล็กๆอ่ะเราสลักปุ๊บแล้วก็จะดึงกุญแจออกได้ คือมันใช้สำหรับเสียบตัวนี้ กับไขประตูในกรณีกุญแจหมด อันนี้ก็คือเวลาที่เราจอดรถตามห้างสรรพสินค้าเรามันไปดันหน้าคันอื่นนะครับคือไปจอดขวางหน้าเขาน่ะ คือต้องเลื่อนรถได้ซึ่งถ้าเราเข้า P มันเลื่อนไม่ได้ถูกไหม
อ๋อ
ดับเครื่องปุ๊บ เอากุญแจเสียบ แล้วก็กดตัวนี้ดันมาที่ตัว N
เจ้าเลื่อนหัน
ดันมาที่ตัว N แล้วเบรกมือลงคือเขาจะสามารถเข็นรถเราได้ แต่ว่าถ้าสมมติเรายังสมมุติว่าเราดันมาที่ตัว N เลยแล้วดับเครื่องมันจะล็อกรถไม่ได้นะ ถ้าจะทำให้ล็อกรถได้เป็นเกียร์ว่างต้องทำแบบนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ ตัว เครื่องมือเครื่องมือจะอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ย จะต้องลั่นนิดหนึ่งนี่ครับเนี่ยเครื่องมือ มันต้องดึงตัวนี้ออกนี่ เนี่ยเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้ ครับ แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ด้านหลัง นั่นแหละ
ยางไหนดึงยังไงมีตัวล็อก
ยางอะไหล่ตัวนี้ครับเนี่ย นี่ด้านหลัง ตรงนี้ นั่นแหละ
น้ำ
โน
หรือหรือคุณป้าจะขับเอง
จ้า
<laughs> ครับบีบแตรสามครั้งด้วยนะครับก่อนออก
บีบแตรสามครั้ง
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขับรถดีๆนะเดินทางปลอดภัยครับ ป้าจ๋าป้านั่งข้างข้างนั่งเลยนั่งเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลยเดี๋ยวต่ายปิดประตูให้
ขอบคุณค่ะ
น้องพงศักดิ์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ต่ายเอาสมุดรับประกันให้ป้าจ๋าเดี๋ยวต่ายปิดประตูนะจ๊ะ
จ้า
อืม สมุดรับประกันพี่ต่ายวางไว้ด้านหลังนะครับ ไปแล้ว สามจุดศูนย์ เอ็ม ขอบคุณครับ เครื่อง สามพัน เดี๋ยวเหลือเหลือคันหนึ่งท่าน เหลือคันที่มาด้วย ไม่ สามโอ้ยเทาแลมโบทั้งคู่เว้ย คันนี้ผู้หญิงครับผู้หญิงครับ ขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆครับ โอเคท่านน้องจันขอบคุณมากครับผม